พี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าเต็มเลย เสื้อกันหนาว อันนี้เป็นเสื้อยาว ต้องหนาวมากๆพี่น้องคะเนาะ แบบตัวมันยาว มันมีหลายแบบ อันนี้แบบสั้น แขวนเต็มใช่ชอบตัวนี้พี่น้อง ชอบตัวนี้สีมันสวยแล้วก็แบบ ถ้ามันไม่หนาวมากอะนะ วันนี้ก็ไม่หนาวมากนะจ๊ะทุกคนคะ วันนี้อยู่ประมาณสี่ห้าองศาตอนเช้า ในฤดูหนาว เดือนธันวาก็ถือว่าไม่หนาวมากพี่น้อง ก็ใส่แบบนี้ได้ แย่งแหวน <laughs> เพราะว่ามันอันนั้นจะ เพราะว่ามันสั้นเนาะ ถ้าหนาวมากๆต้องใส่ยาวแบบนี้คลุมขา มันถึงจะอุ่น อันนี้มันหนาวไม่มากก็โอเคกับการใส่แบบนี้ พี่น้องเอ้ย ไปสิพาไปข้างนอกจ้ะทุกคนค่ะ สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะพี่น้องเนาะ วันนี้ไซจะพาทุกคนไปข้างนอกด้วย ไม่มีวิดีโอนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยจะถ่ายวิดีโอหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นวิดีโอธรรมดาธรรมดานะของทรายพี่น้องค่ะ วิดีโอหมายถึงไลฟ์สไตล์ก็คือเราทำอะไรบ้างโดยประมาณแค่นี้แหละจ้ะเนาะ อยู่ที่ต่างแดน วันนี้ทรายจะออกไปอันนั้น ออกไปซื้อของให้คุณย่า เป็นของขวัญวันคริสต์มาส แล้วก็จะไปซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อย พี่น้องจ๋า อันที่คุณย่าอยากได้ก็คือกางเกง แต่มันจะมีหรือเปล่า กางเกงที่เป็นสีอื่น ตอนนี้คุณย่ามีอยู่สามตัว มันเป็นสีดำ สีเทา สีอะไร เนาะ มันอยากได้สีแบบว่าแจ่มๆนิดนึงประมาณนี้เนาะ เห็นลูกสะใภ้ เห็นลูกสะใภ้ใส่ เพื่อนติดใจกางเกงแล้วค่ะตอนนี้ เนาะ ปกติคุณย่าก็จะมากับทรายได้พี่น้องค่ะ มานั่งรถดูวิวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ก็เวลาทรายไปช้อปปิ้งคุณย่าก็นั่งรอที่ที่ในรถหรือไม่ก็ถ้าห้างมีที่นั่งก็ไปนั่งรอในห้างได้ เพราะเพื่อนเดินแบบว่าไกลไม่ได้นะพี่น้อง นั่นแหละ แต่วันนี้ไม่เห็นคุณย่านั่งมากับทรายนี่คือ ต้องมีอะไรใช่ไหมพี่น้องทรายก็เลยจะพูดสู่ฟัง เนาะ อ่าสำหรับแฟนๆคุณย่าเนี่ยมีเยอะมากเนาะแต่ก็เลยจะเล่าสู่ทุกคนฟังว่า คุณย่าล้มพี่น้องเอ้ยล้ม ดีนะที่หัวไม่ไปฟาดอะไร ตอนนั้นเหตุการณ์วันนั้นทรายไม่ได้อยู่พี่น้อง ทรายไม่ได้อยู่ในบ้านทรายออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเนาะค่ะ หมายถึงว่าไมเคิลกับเมลีอยู่ กลับเข้ามาคุณย่าล้มว่าซ่านพี่น้อง กลับมาทรายก็ไม่ได้ทำแผลเพราะมีอยู่แบบแผลอยู่ตรงแบบว่าตรงนี้ใต้ท้องแขนนี่นิดนึงอะนะพี่น้องค่ะ ก็มาติดพลาสเตอร์เช็ดน้ำยาแล้วก็ติดพลาสเตอร์ประมาณนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์ยังไงถามคุณย่าคุณย่าบอกว่าเดินไป มัน เหมือนขาอ่อนลงไปปั๊บเลยเนี่ยนะพี่น้องคือคนสูงอายุก็เป็นแบบนี้นะพี่น้องคะ ส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่เลยจะอันนั้นเขาเรียกว่า balance นะนะคะ balance จะไม่ดี balance ก็คือ การทรงตัว นะพี่น้องเห็นแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะ เนาะคนที่นี่นะเดินไปตามถนน ผู้สูงอายุนะพี่น้อง ล้มอุบัติเหตุบ่อยอย่างสินะเนาะเวลาออกข้างนอกเห็นไหมทรายทั้งมี เพิ่นเดินได้แต่ว่าทรายก็จับเพิ่นหรือไม่ก็เมรีจับอย่างนี้พี่น้องค่ะ นั่นแหละล้มลงไปทรายไม่รู้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นไม่รู้ว่าเพิ่นไปชนอะไรบ้างวันแรกไม่ไม่เจ็บมันก็ปกติวันที่สองมานั่นแหละเขาเอิ่นว่าเจ็บตัว อันนี้เป็นวันที่สามแล้วมั้งนี่ นั่นแหละพี่น้อง ก็เลยแบบรู้สึก ครั่นเนื้อครั่นตัวเจ็บแล้วก็เจ็บมากตรงที่สะบักด้านขวาสงสัยไปโดนอะไรเนาะสะบักด้านขวา เวลาขยับเนื้อขยับตัวน่ะคุณย่าว่ามันจะเจ็บแต่ว่าถ้านอนอยู่เฉยๆ ไม่เป็นไรเพิ่นว่าเนี่ยเนาะพี่น้องค่ะนั่นแหละ ใส่ให้ดูบรรยากาศไปด้วย นั่นแหละจ้าพี่น้องเอ้ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอเนาะพี่น้องเนาะเกิดขึ้นได้ตลอดไม่ใช่ว่า เฉพาะคนสูงอายุหรอกแต่คนสูงอายุจะมีความเสี่ยงกว่าคนทั่วไปเฉยๆเนาะเพราะว่าการทรงตัวไม่ค่อยจะดีเท่ากับคนทั่วไปนะนะเขาเอิ่นพี่น้องคะ ใส่ให้ดูบรรยากาศในเดือนธันวาคมไปด้วยนะคะในวันที่ถ่ายอยู่นี่วันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่สิบเอ็ดหรือเปล่าสิบสิบเอ็ดนี่แหละจ้าเนาะพี่น้อง ก็เป็นหน้าหนาวของของประเทศอังกฤษนะนะจ๊ะพี่น้องเข้าหน้าหนาวเต็มๆคือธันวามกรากุมภาหน้าหนาวแบบเต็มๆ เนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับ เพิ่นนี่ถ้าหน้าหนาวยังไม่ติดลบนี่ทรายว่ามันมันไม่ได้หนาวมากอะเนาะสำหรับทราย มันเริ่มชินแล้วทรายนะพี่น้อง นั่นละอัปเดตอาการคุณย่าให้ทุกคนฟังด้วยนะนะจ๊ะทุกคนคะมันเป็นยังไงนะนะ <laughs> ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในบ้านรอทรายนั่งได้เดินได้นะคะในบ้านเดินได้แต่ว่าถ้าจะขยับนี่โอ้ยเจ็บเพิ่นว่าเนาะปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ เหมือนที่ทรายว่าแหละตรงสะบักด้านขวาเนี่ยปวดที่สุดทรายคลำดูก็ไม่ไม่รู้นะไม่เห็นไม่ไม่ไม่หักไม่อะไรนะหมายถึงรู้ความรู้สึกนะจ๊ะเนาะ คุณย่าย่าก็ขยับเขยื้อนได้อยู่นะคะแต่ว่า คือแบบแบบมันปวดไม่สะดวกนะนะพี่น้องคะไม่เหมือนแต่เหมือนไม่เหมือนปกตินะนะเขาเอิญ พี่น้องเอ้ยนั่นแหละอัปเดตสู่ฟัง ไม่มีอะไรมากจ้ะบ้านใช่ตอนนี้ก็คือ ก็ดูแลคุณย่านั่นแหละ ส่วนงานหลักๆของทรายเลยคือดูแลคุณย่า ดูแลทุกคนในครอบครัวแหละค่ะพี่น้องคะ ออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้ขนาดไปแป๊บเดียวนะเมื่อวันนั้นไมเคิลก็อยู่นะพี่น้อง <laughs> คิดเอาโลด โอ้ดีนะที่หัวไม่ไปฟาดเนาะพี่น้องเนาะถ้าหัวฟาดเดี๋ยวโอ้ยคือลำบากกับอาจจะเกิด กระทบกระเทือนทางสมองเนี่ยโอ้คือยากลำบากเป็นติดเตียงอะไรไปได้นะนะ คุณย่าแบบว่าถือว่าแข็งแรงเนาะค่ะแข็งแรงในวัยเก้าสิบ มีแต่เรื่องนี่แหละเกิดอุบัติเหตุทุกที่ถึงทำให้คุณย่าแบบว่าไม่สบายปกติแล้วถ้าไม่มีอุบัติเหตุไม่ล้มนี่ คุณย่าแบบโอเคมากเลยพี่น้องค่ะ เนาะกินข้าวอร่อยนอนหลับดีเดินคล่องแคล่วอยู่ในบ้าน นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันมีแต่มีแต่อุบัติเหตุนี่แหละจ้ะเนาะเอาบ้านนี้ใช่เดี๋ยวใช่ไปถึงที่ช้อปปิ้งจะถ่ายเล็กเล็กน้อยๆให้ดูเนาะค่ะพี่น้อง ถ่ายให้ทุกคนดูตอนเห็น จักรยานพี่น้องคะถ้าอากาศดีๆนี่ เขาก็จะออกมาปั่นจักรยานกันขับรถที่ชนบทนี่ต้องระวังพี่น้องเอ้ย ระวังเรื่องจักรยานระวังเรื่องเขาขี่ม้าประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ศูนย์การค้าแถวนี้ไม่ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะแถวแถวบ้านเนาะแต่ก็มีพอให้ดูอยู่จ้ะแต่จะไปดูกางเกงให้คุณย่านะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้จะเป็นเสื้อผ้าของฤดูหนาวเนาะค่ะพี่น้องจ้า ที่อังกฤษเนาะค่ะ เขาก็จะเอาออกมาขายเป็น ฤดูฤดูหมายถึงว่าตอนนี้น่ะ ถ้าเป็นตามห้างตามร้านน่ะค่ะ ไปหาซื้อเสื้อผ้า ฤดูร้อนไม่มีนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องเป็นฤดูหนาวฤดูหนาวอย่างเดียว เพราะตอนนี้ฤดูหนาว ทรายก็พาดูพาทุกคนดูก่อนว่ามันมีประมาณไหน ยี่ห้อนี้จะถูกมากพี่น้องคะถูกมากเนาะถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ แต่ว่าถ้าอยากได้ของของที่ลดราคาพี่น้องครึ่งต่อครึ่งเลยราคาของเขาต้องซื้อตอนหลังจากคริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่พี่น้องเนาะ อันนี้เสื้อแบบนี้ก็ขนาดอ่า ยี่ห้อนี้เนาะค่ะประมาณพันเจ็ด พันเจ็ดร้อยยี่สิบแต่ยี่ห้ออื่นๆโอ้สามพันสี่พันขึ้นไปพี่น้องสำหรับทรายเนาะถ้าเจอที่ร้านมือสองเห็นไหมแบบนี้เลยเราเราเคยเจอยี่ห้อดีๆด้วยอย่างนี้ทรายก็จะซื้อที่ร้านมือสองพี่น้องจ๋าแต่นี่พาทุกคนดูก่อนว่าแฟชั่นหน้าหนาวเขามีอะไรบ้างจังสินะค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวถ้าเห็นแบบว่ากางเกงที่เราตั้งใจนะมาซื้อให้คุณย่าเนี่ยทรายก็จะซื้อไปพี่น้อง นี่กางเกงย่าอยากได้สีโดยประมาณจะเป็นสีแบบมีสีสันนะคะแต่เราต้องจับดูเนื้อผ้าเนื้อผ้านี้ใส่หน้าหนาวไม่ไม่ได้เพราะว่ามันบางพี่น้องคะเนาะสำหรับคนทั่วๆไปอาจจะใส่ได้แต่ว่าสำหรับผู้สูงอายุแบบคุณย่าเนาะแล้วก็มันไม่เป็นผ้ายืดเวลานั่งมันก็นั่งไม่สบายเพราะว่าส่วนใหญ่คุณย่าก็จะนั่งอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ออกข้างนอกก็มีบ้างแต่ว่าไม่ไม่เยอะเท่ากับนั่ง นั่งอยู่บ้านต้องเลือกแบบที่เป็นผ้ายืดแบบนี้นะคะเหมือนเหมือน กางเกงกีฬาแต่คุณย่าไม่เอาแบบนี้นะคะคือขามันนะคะขาไม่เอาขาจ้ำเนาะเอาเป็นขาตรงหมายถึงที่เพิ่นอยากได้เพราะใส่ง่ายพี่น้องใส่ง่ายถอดง่าย นั่นแหละจ้ะแต่มีสีสันหน่อยจังสินะที่เพิ่นอยากได้อันนี้ก็ดีอยู่นะแต่ว่าก็ก็บางบางหน่อย จับดูเราจะรู้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะมันจะไม่เหมือน อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะกางเกงวอร์มเออที่นี่เนาะเป็นกางเกงวอร์มแต่ข้างในมันก็จะเป็นแบบว่ามีแบบอะไรที่อีกทำให้อุ่นๆนะแม่เขาเรียกคุณย่าเขาจะรู้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะนี่ตรงนี้คุณย่าอยากได้แบบนี้ละจ้ะนี่ที่ขาตรงแต่ว่าไม่มีสีแบบว่าที่แบบแจ่มๆเลยอันนี้เป็นสีดำเนาะนี่ผ้ามันจะเป็นแบบนี้สีดำกับสี สีอะไรตัวนี้พี่น้องเขาเรียก เนาะนี่แหละมีสองสีค่ะที่เป็นที่ที่ที่แบบว่า ของแบบนี้เนาะที่คุณย่าชอบเรารู้เลยว่าคุณย่าจะชอบแบบไหนนะคะมีสองสีค่ะพี่น้องทรายก็เลยเอาสองสีนี่แหละแต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นๆเนาะทรายก็จะ ไปเห็นที่ไหนค่อยค่อยหาซื้อให้น่ะนะจ๊ะอันนี้จะเป็นของขวัญคริสต์มาสพอได้เปิดพอได้ลุ้นกันน่ะนะพี่น้องนี่สีแบบนี้คุณย่าชอบเหมือนกันที่มันแตกต่างหน่อยนะนะจ๊ะแต่ก็เห็นไหมก็เป็นขานั้นอีกจังสินะค่ะมันจะไม่ไม่แบบว่า ไม่ใช่แบบสไตล์ที่คุณย่าชอบเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ ก็หาไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะซื้อสองตัวนั่นแหละ พอได้ให้ของขวัญแล้วก็พอได้เปิดกันน่ะนะพี่น้อง นี่ล่ะแบบนี้คุณย่าก็ชอบสีแบบนี้นะจ๊ะเนาะแต่มันไม่มีไซส์คุณย่าพี่น้องคะนี่สีแบบนี้ เหมือนที่ทรายว่าคุณย่าเพิ่นมีอยู่แล้วนะคือสีดำกับสี สีทั่วไปเห็นไหมเขาเรียกสีดำสีน้ำเงินอ่อนๆนะสินะจ๊ะเนาะมันก็เลยแบบว่า ไม่ซื้อหลายตัวมันเป็นสีดำนี่แหละที่ได้พี่น้องเนาะที่ได้วันนี้ เสียดายสีนี้นะสวย แต่ว่ามันไม่มีแบบที่คุณย่านี่สีนี้ก็สวยสีแบบเขียวๆอย่างนี้จ้ะเนาะพี่น้อง เอาไปแล้ววันนี้ค่ะ พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย